สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ กฏแห่งกรรม สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง ใช้หนี้พ่อแม่ โดยหลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโม วิธีใช้หนี้พ่อแม่ไม่ยากเลยจะสร้างความดีให้กับตัวเอง และนี่ก็เป็นการใช้หนี้ตัวเอง ตัวเรา พ่อเป็นผู้ให้หัวใจ แม่ให้น้ำเลือดน้ำเหลืองอยู่ในตัวของเราแล้วจะไปแสวงหาพ่อที่ไหนจะไปแสวงหาแม่ที่ไหนบางคนรังเกียจแม่ ว่าเป็นคนแก่คนเฒ่าไม่สวยไม่งาม พอตัวเองแก่ก็เลยถูกลูกหลานรังเกียจจึงเป็นกงกรรมกงเกวียนยืดเยื้อต่อกันไปอีก พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูก ไม่ต้องไปตามพระอรหันต์ที่ไหนหรอกเหลียวดูพ่อแม่ในบ้านของเราบ้าง แล้วท่านจะรู้สึกว่าได้ทำดีตั้งแต่วันนี้แล้วอย่ายืนพูดกับพ่อแม่อย่าบังอาจกับพ่อแม่พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูก พ่อแม่เป็นครูคนแรกของลูกก่อนออกจากบ้านจึงต้องกราบพ่อแม่สามหนที่เท้า ท่านโปรดจำไว้ว่า วันเกิดของลูกเป็นวันที่เจ็บปวดของคุณแม่เพราะวันที่ลูกเกิดนั้นแม่บางคนอาจจะต้องเจ็บปวดแสนสาหัสบางคนต้องเอาชีวิตเข้าแลก การออกศึกสงครามเป็นการเสี่ยงชีวิตสำหรับคนที่เป็นพ่อชั้นใดการคลอดลูกก็เป็นการเสี่ยงชีวิตสำหรับคนที่เป็นแม่ชั้นนั้น ถ้าวันเกิดลูกๆเลี้ยงเหล้าสุราจดจำไว้ว่าจะเป็นคนที่มีอายุสั้นจะบั่นทอนอายุให้สั้นลง วันนี้วันเกิดน่าจะสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมะให้พ่อแม่ วันเกิดของเราคือวันที่แม่ของเรานั้นเจ็บปวดที่สุดไปกราบพ่อกราบแม่ขอพรจากพ่อจากแม่ รับรองว่าพ่อแม่ให้พร ลูกรวยทุกคน ไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ให้อิ่มค่อยไปเลี้ยงเพื่อนๆสอนเด็กว่าวันเกิดของเรานั้น อย่าพาเพื่อนมาให้พ่อแม่ทำครัวให้เลี้ยงกินกันนะเพราะจะบาปทำมาหากินไม่ขึ้นเธอต้องเลี้ยงพ่อแม่ให้อิ่มก่อนแล้วจึงไปเลี้ยงเพื่อนทีหลัง ใครที่คุณแม่ล่วงลับไปแล้ว ก็ให้หมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านและถ้าจะทำบุญด้วยการเจริญกรรมฐานแล้วอุทิศส่วนกุศลนั้นไปการทำเช่นนี้ก็ถือว่าได้บุญมากที่สุดทั้งฝ่ายผู้ให้และผู้รับผู้ใดก็ตามที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ให้กลับไปหาคุณแม่ไปกราบเท้าขอพรจากท่านจะได้มั่งมีสีสุข ส่วนคนที่เคยทำไม่ดีไว้กับท่าน ก็นำเทียนแพไปกราบขออโหสิกรรม ล้างเท้าให้ท่านด้วย เป็นการขอขมาลาโทษ ขอฝากท่านไว้ไปสอนลูกสอนหลาน อย่าคิดไม่ดีกับพ่อแม่ ไม่ต้องถึงกับต้องเข่นฆ่าท่านหรอก แค่คิดว่าพ่อแม่เราไม่ดีเท่านั้น เราก็จะเป็นผู้ที่ทำมาหากินไม่ขึ้น ท่านต้องแก้ไขปัญหาก่อน คือถอนคำพูดไปขอสมาลาโทษท่านเสีย แล้วมาเจริญกรรมฐาน รับรองสำเร็จแน่ มรรคผลเกิดแน่ๆ บางคนลืมพ่อแม่ อย่าลืม การเถียงพ่อแม่ก็ไม่ดี ขอบิณฑบาตสอนลูกหลานอย่าเถียงพ่อเถียงแม่ อย่าคิดไม่ดีกับพ่อกับแม่ ไม่อย่างนั้นแล้วจะก้าวหน้าได้อย่างไร ก้าวถอยหลัง ดำน้ำไม่โผล่ มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง มีครอบครัวหนึ่ง พ่อมีเมียถึง4 คน เมียหลวงบอกลูกว่า พ่อเจ้าเป็นคนไม่ดี ลูกก็ไปว่าไปด่าให้พ่อแล้วมาบวชที่วัดนี้ บวชแล้วเดี๋ยวก็เป็นนู่นเป็นนี่จนจะกลายเป็นโรคประสาท นี่แหละบวชก็ไม่ได้ผล หลวงพ่อก็ให้ไปถอนคำพูด และขอสมาลาโทษกับคุณพ่อเขาเสียก่อน แล้วกลับมานั่งกรรมฐานจึงได้ผล เรื่องนี้หลวงพ่อจะเตือนผู้เป็นลูกบ่อยๆ ไม่ให้ว่าพ่อ แต่เรื่องนี้ต้องให้ผู้ที่เป็นแม่เท่านั้นที่จะแก้ปัญหาของพ่อได้ ซึ่งหลวงพ่อได้สอนไว้แล้ว เมื่อเร็วๆนี้มีบุตรได้ทำร้ายคุณพ่อถึงกับสิ้นชีวิต แม่เกิดความสงสาร พาลูกนั้นมาเจริญกรรมฐาน พอเข้าวัดมันก็ปวดร้อนไปหมดปวดหัวเข้าไม่ได้ นี่เวรกรรมตามสนอง เรียกว่าเป็นปิตุฆาตห้ามสวรรค์ห้ามนิพพาน ทำกรรมฐานก็ไม่ได้แน่นอน ต้องกลับไป นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในวัดอัมพวันนี้ คนที่มีบุญวาสนาจะกตัญญูกับพ่อแม่ คนเถียงพ่อเถียงแม่ เอาดีไม่ได้ คนไม่พูดกับพ่อแม่นั่งกรรมฐาน100 ปีก็ไม่ได้อะไร ถ้าไม่อโหสิกรรม ขออโหสิกรรมที่คิดไม่ดีกับพ่อกับแม่ คิดไม่ดีกับครูบาอาจารย์ คิดไม่ดีกับพี่ๆน้องๆ จะไม่เอาอีกแล้ว เอาน้ำไปสักขันหนึ่ง และเอาดอกมะลิโรย กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง โยโทโส อันว่าโทษทันใดๆ ความผิดอันใด ที่ข้าพเจ้าพลั้งเผลอสติไป ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอให้คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย คุณพี่คุณน้อง อโหสิกรรมให้ด้วย แล้วก็เอาน้ำนั้นรดมือรดเท้า นี่แหละท่านทั้งหลายเป็นหนี้บุญคุณพ่อแม่มากมายยังจะไปทวงที่นาทวงที่ไร่ทวงบ้านทวงตึกมาเป็นของเราซะอีกตัวเองก็พึ่งตัวเองไม่ได้สอนตัวเองยังไม่ได้เป็นคนที่ไม่ดีในโลกนี้ไปทวงหนี้พ่อแม่ พ่อแม่ได้ให้แล้วคือให้ชีวิตกับตัวเราเรียนสำเร็จแล้วยังช่วยตัวเองไม่ได้มีหนี้สินติดค้างรับรองทำมาหากินไม่ขึ้น หนี้บุญคุณอันยิ่งใหญ่เหลือขนานับประมาณนั้นคือหนี้บุญคุณของบิดามารดาน้ำแหลมไกรเสียม มะนาวกลมเกลี้ยงใครเป็นคนกลึง มีเรื่องเล่าว่าเด็กประถมสี่พ่อเมาเหล้าเมากัญชา เล่นการพนันแม่เล่นหวย ปัจจุบันเป็นด็อกเตอร์อยู่ที่อเมริกา หลวงพ่อสอนครั้งเดียวจำได้ บอกวันเกิดของหนูน่ะซื้อขนม2 ห่อนะ เรียกพ่อแม่มานั่งคู่กันแล้วกราบนะลูก แล้วก็บอกพ่อแม่ว่า ความผิดอันใดที่ลูกพลั้งเผลอไปด้วยกายวาจาใจ ที่คิดไม่ดีต่อคุณพ่อคุณแม่ ขอให้คุณพ่อคุณแม่อโหสิกรรมให้ แล้วก็ล้างเท้าให้พ่อแม่ ลูกไม่มีสตางค์ ลูกซื้อขนมมา2 ห่อ ให้แม่ก่อน1 ห่อ เพราะแม่อุ้มท้องมา แล้วจึงให้พ่ออีก1 ห่อ ลูกขอปฏิญาณตนว่า ลูกขอเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่ แล้วจะเป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ ลูกจะไม่ทำให้พ่อแม่ผิดหวัง พ่อฟังแล้วน้ำตาร่วงส่างเมา ส่วนแม่ก็ร้องไห้พ่อแม่ก็ให้สัญญากับลูกเลิกอบายมุขทั้งหมด ลูกๆหลานๆโปรดจำไว้ว่าเมื่อแยกครอบครัวไปมีสามีภรรยาแล้วอย่าลืมไปหาพ่อแม่ถึงวันว่างเมื่อไหร่ต้องไปหาท่านถึงวันเกิดของลูกหลานอย่าลืมเอาของไปให้พ่อแม่รับประทานก่อนอย่ากินเหล้าเข้าโฮเทลของดีของปู่ย่าตายายอย่าได้ไปทำลายเลยของพ่อแม่อย่าไปทำลายได้แน่นอนโยมมีกรรมฐานมีทรัพย์มีชื่อเสียงความรักบูชาทรัพย์บูชาชื่อเสียงความรักของพ่อแม่ได้ เงินจะไหลนองทองจะไหลมา พ่อแม่ให้อะไรเอาไว้ก่อนอย่าไปทำลายเสีย ถึงจะเป็นถ้วยพ่อแม่ให้มาก็ไว้เป็นที่ระลึกก็ยังดีอย่าเอาไปทิ้งไปขว้าง ถ้าต้องการเจริญก้าวหน้าขอฝากไว้ด้วยว่า คนเรามีสองก้าว จะก้าวขึ้นหรือว่าจะก้าวลง ดำน้ำไม่โผล่ ก้าวลงมันง่ายดีก้าวขึ้นมันต้องยุ่งยาก ของชั่วมันง่าย หลั่งไหลไปตามที่ต่ำ ก้าวขึ้นมันต้องยากคนชั่วมันง่ายหลั่งไหลไปตามที่ต่ำสอนลูกหลานต้องการจะบรรลุงานไม่ต้องไปวิ่งเต้นดูลูกเสียก่อนกุศลเพียงพอหรือเปล่า ต้องเพิ่มกุศลตัวอย่างเช่น เรียนจบครูสวดมนต์เข้าเท่านั้นไม่จำเป็นต้องเป็นครูทำงานธนาคารก็ได้บริษัทก็ได้เดี๋ยวก็มีคนรับ บางรายทั้งสอบทั้งสมัครหลายแห่งไม่เคยเรียกตัวเลย อาตมาได้สั่งให้ไปนั่งกรรมฐานเสีย7 วันผ่านไปพวกมาตามไปเข้าทำงานเรียบร้อยการสอนลูกตั้งแต่อยู่ในท้องคือผู้เป็นแม่ต้องหมั่นสวดมนต์เป็นประจำ พ่อแม่ไม่ต้องบังคับลูกสวดมนต์ แต่พ่อแม่ต้องสวดมนต์ให้เป็นตัวอย่าง แล้วเขาจะสวดเอง พ่อแม่เลี้ยงลูกเปรียบเสมือนปลูกต้นไม้ ปลูกอย่างมีระเบียบแบบแผน ต้นไม้ก็จะขึ้นอย่างมีระเบียบสวยงาม ตามแบบตามแผนที่วางไว้ ถ้าปลูกอย่างไม่มีระเบียบ นึกจะปลูกตรงไหนก็ปลูกเกะกะหาความสวยงามไม่ได้ จะไปโทษต้นไม้หรือโทษคนปลูกดีล่ะ โบราณท่านว่าไว้ รักลูกรักลูกคิดปลูกฝังให้ลูกตั้งตนฝึกรักการศึกษาให้ลูกได้ดี มีปัญญามีวิชาให้ลูกตั้งตนเป็นคนดี ต้นไม้ต้องปลูกตั้งแต่เล็กๆโตแล้วแย่มากปลูกไม่ขึ้น ปลูกทีมันก็ขึ้นทีปลูกห่างมันก็ขึ้นห่าง พ่อแม่สมัยใหม่ ไม่มีเวลาใกล้ชิดลูกเท่าไหร่นัก เวลาส่วนใหญ่ในแต่ละวัน หมดไปกับการทำธุรกิจหาทรัพย์สินเงินทองมาปรนเปรอความสุขให้ลูกหลานหาวัตถุสิ่งของที่จะสนองความต้องการของลูกๆเพื่อความสุขสบาย บางก็หาหนังให้ดูบ้าง ทั้งที่ลูกก็ยังอยู่ในวัยเรียนวัยศึกษาแล้วลูกไม่ดีขึ้นมาในภายหลังอย่าไปดุด่าว่าลูกนะเพราะพ่อแม่เป็นคนก่อสร้างปลูกนิสัยลูกและพ่อแม่ไม่ให้ความอบอุ่นแก่ลูกไม่ให้การแนะนำแนะแนวแก่ลูกเอง โบราณว่าไว้ มีลูกมีหลานจะต้องแต่งใจลูกแต่งตัวลูกและแต่งงานลูก แต่งใจลูกก็คือพาลูกหลานไปวัดให้มีความสัมพันธ์กับวัดเห็นพระสงฆ์ก็สอนลูกว่าให้ยกมือไหว้พระเสีย อยู่บ้านก็สอนลูกสวดมนต์ไหว้พระ ให้มีค่านิยมพื้นฐานก่อน ตอนลูกยังเล็กๆอย่าห่างลูกอย่าทิ้งลูกต้องดูแลลูกให้ดี ลูกเราอยากได้ดีมีปัญญาทุกคนแต่เขาไม่ทราบเขาไม่เข้าใจทำไมไม่บอกเขา ไม่โทษเด็กๆเด็กเขาเกิดมาอยากเป็นพระเอกนางเอกกันทั้งนั้น อยากรวยอยากสวยอยากดีอยากมีปัญญาแต่เขาไม่รู้เขาไม่ทราบเขาไม่มีวันเข้าใจ ห่วงผูกคอคือจะกินอะไรก็ห่วงลูก พ่อแม่ถึงจะหิวอย่างไร หากว่าลูกอยากรับประทาน ก็ต้องให้ลูกก่อน ไม่เช่นนั้นแล้วมันก็จะติดอยู่ที่คอ ห่วงผูกแขนคือสามีภรรยา ห่วงผูกขาคือทรัพย์สมบัติ ถ้าท่านเป็นสามีภรรยาทะเลาะกัน ลูกจะหาความสุขไม่ได้ ขอฝากไว้ พ่อแม่รักกันดีปรึกษาหารือกันดี ลูกก็จะดีใจมากและมีความสุข พ่อแม่ต้องสร้างความดีไว้ให้กับลูก ทำถูกไว้ให้กับหลาน รักลูกให้ถูกวิธีทำความดีให้ลูกดู เดี๋ยวนี้ ทำความชั่วให้ลูกดูกินเหล้าให้ลูกเห็นเล่นการพนันให้ลูกเห็นทะเลาะกันให้ลูกได้ยิน ขอฝากพ่อบ้านแม่บ้านไว้ด้วย ถ้าเกิดจำเป็นจะทะเลาะกันอย่าให้ลูกได้ยิน เกิดจะร้องไห้น้ำตาไหลขึ้นมาโปรดกรุณาไปร้องในห้องอย่าไปร้องไห้ให้ลูกเห็น หน้าที่ของคนคือรับผิดชอบ รับหน้าที่การงานคนเราจะอยู่ได้ด้วยหน้าที่และก็การงาน พ่อแม่รับผิดชอบคือรักลูกคิดปลูกฝังให้ลูกตั้งตนฝึกรักศึกษาให้ลูกได้ดีมีปัญญามีวิชาตั้งตนให้ลูกเป็นคนดี บุตรธิดาก็ต้องรับผิดชอบด้วยการศึกษาเล่าเรียน หาเหตุหาผลว่านอนสอนง่าย พ่อแม่ช่วยลูกได้ ลูกช่วยพ่อแม่ได้ด้วยกรรมฐาน แม่นั้นสำคัญมากแม่ต้องรักษาลูกไว้ แม่ที่ดีต้องเป็นแม่แบบแม่แผนแม่แปลนแม่บ้านแม่ศรีเรือนอยู่ตรงนี้ ลูกจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับแม่เป็นหลักให้ลูกไม่ใช่พ่อ ถึงพ่อจะดีแสนดีแต่แม่ฉุยแฉกแตกรานสุรุ่ยสุร่ายไม่รู้จักเก็บงำให้ดีไม่เป็นแบบที่ดีของลูกรับรองไม่ดีแน่แม่บ้านดีลูกดีหมดแม่บ้านดีผัวเป็นอะไรก็ได้ เป็นนายพลก็ได้เป็นเจ้าเมืองก็ได้เป็นอาเซียก็ได้ ผัวขี้เหล้าเมายาไม่เป็นไรถ้าภรรยาดีสักคนลูกดีแน่ ผัวกินเหล้าเจ้าชู้อย่าไปสนใจ เราจะไปตามผัวคนชั่วมาทำไม ดูแลลูกให้ดีสวดมนต์ทำกรรมฐานแผ่เมตตาให้เขามีความสุขเดี๋ยวผัวคนดีคนเดิมก็จะกลับมา มีเรื่องเล่าว่าผู้หญิงคนหนึ่งมีลูก4 คนดูแลลูกอยู่คนเดียวสามีไม่เคยมาเหลียวแลเลยตลอด16 ปีดิ้นรนหาเลี้ยงลูกจากลูกจ้างไต่เต้าขึ้นมาเป็นผู้จัดการอยู่อังกฤษลูกดีหมดทุกคน อีกรายหนึ่งแม่มีความรู้แค่ป.4 ได้สวดมนต์แผ่เมตตาทุกวันทำกิจกรรมกรรมฐานเป็นประจำตัวเองค้าขายร่ำรวยดีทำอะไรก็ได้มักได้ผลลูกสาว4 คนประสบความสำเร็จทั้งในด้านการศึกษาและหน้าที่การงาน เรื่องเล่ามีขอทานสองคนสามีภรรยาได้เงินมาทำบุญส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งซื้ออาหารเลี้ยงลูก ประพฤติปฏิบัติเช่นนี้เป็นประจำ หลวงพ่อได้ติดตามดูผลของเขามานานปี จนขอทานทั้งสองผัวเมียนั้นตายจากไปแล้ว ต่อมา ลูกๆและหลานเขาก็เกิดความร่ำรวยเป็นเศรษฐีมั่งมีสีสุข ปัจจุบันอยู่ในกรุงเทพก็มี มีเงินเป็นร้อยล้าน อยู่ที่ต่างประเทศก็มี ท่านเลี้ยงลูกขอให้มีอัธยาศัยตั้งแต่เด็กๆโตขึ้นมาว่านอนสอนง่ายทุกคน อย่าให้ลูกอยู่ว่าง อย่าให้ห่างผู้ใหญ่ นกอยู่ในกรงให้รีบสอน ออกไปแล้วจะตามไปสอนอย่างไรก็ไม่มีประโยชน์ จะมีเขยมีสะใภ้ก็ขอให้เลือกคนดี คนดีมีปัญญา อยู่ที่ไหนก็เจริญ เอาละพยายามฝึกในเรื่องของจิตใจให้สูงๆไว้เมื่อใด พวกเราก็จะมีสามี มีภรรยาที่ดีมีจิตสูงๆเช่นกัน ถ้าหนูทำจิตใจต่ำๆเมื่อใด พวกหนูๆก็จะได้สามีได้ภรรยาที่มีจิตใจต่ำๆเช่นกัน ท่านทั้งหลาย คุณพ่อนั้นเปรียบเป็นรั้วบ้าน ให้ความแน่นหนา ไม่ให้ใครมารังแกลูกได้ แม่เปรียบเป็นอาคารตัวบ้าน มั่นคงในจิตใจ ลูกทุกคนเป็นเฟอร์นิเจอร์ประดับบ้าน พาลูกเข้าวัดตอนเป็นหนุ่มเป็นสาว จะมองเห็นพระเป็นเหมือนตุ๊กตา ต้องพามาตั้งแต่เด็กๆ จะได้เรียบร้อย ลูกนำพ่อแม่มาเข้าวัด เป็นอภิชาตบุตร พ่อแม่ไม่มีทาน ให้พ่อแม่บำเพ็ญทาน พ่อแม่ไม่มีศีล ให้พ่อแม่บำเพ็ญศีล พ่อแม่ไม่มีภาวนา ก็ให้พ่อแม่สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมะ พี่น้องต้องรักใคร่ปรองดองกันไว้ พี่รักน้อง น้องรักพี่ สร้างความดีให้กับพ่อแม่ พี่ชายคนโตเปรียบเสมือนพ่อ พี่สาวคนโตเปรียบเสมือนแม่ อย่าทะเลาะกัน บ้านไหนทะเลาะกันบ้านนั้นอัปมงคล กันอยู่ที่แม่ แก้อยู่ที่พ่อ ก่ออยู่ที่ลูก ปลูกอยู่ที่ครู ความรู้อยู่ที่ศิษย์ เป็นมิตรกัน รักวัวให้ผูก รักลูกต้องตี รักมีต้องค้า รักหน้าต้องคิด รักมิตรต้องเตือนกัน ลูกปฏิบัติกรรมฐาน อุทิศบุญกุศลนี้ให้พ่อแม่ พ่อแม่จะมีอายุยืนยาว อารมณ์ดี อย่าโมโห อย่าด่า อย่าฆ่าสัตว์ อย่าโกรธ อย่าอิจฉาริษยา จะทำให้อายุยืน ผิวพรรณผ่องใส สุขภาพดี คนบาปที่ชอบโมโห อายุ60จะขาดสติ และจะเป็นคนขี้หลงขี้ลืมได้ ถ้าจะขึ้นบ้านใหม่ ให้ขึ้นวันพฤหัสบดี ซื้อผ้าใหม่ให้พ่อแม่สวมใส่ ไม่มีพ่อไม่มีแม่ ก็ไปเชิญปู่ย่าตายายก็ได้ แล้วเชิญท่านมานั่งบนผ้าขาวที่เราปู เตรียมไว้ให้นั่ง ตัวเราก็ไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้วเราก็กราบท่านขอพรจากท่าน จำไว้พ่อแม่ให้พรลูกรับรองรวยทุกคน แล้วให้ท่านเจิมบ้านให้ไม่จำเป็นต้องไปนิมนต์พระมาทำพิธีเสมอไปลูกต้องการอะไรเด็กต้องการอะไรพ่อแม่บางคนยังไม่ทราบความต้องการของลูกก็คือ ลูกต้องการความรักโปรดให้ความรักความอบอุ่นแก่ลูกอย่าทิ้งลูก พ่อแม่รักลูกเท่ากันแต่ห่วงใยลูกไม่เท่ากัน ลูกต้องการความรู้ ทำไมลูกต้องซน ค้นนู่นค้นนี่จับนู่นจับนี่จนแตกมั่งอะไรบ้าง น่าจะเข้าใจลูกนะว่าลูกต้องการการเรียนรู้ความรู้อยากจะรู้โปรดเมตตากับลูกด้วยสอนลูกดีๆพูดไพเราะอย่าตีลูกถ้าถ้วยมันตกแตกซื้อใหม่ได้แต่ถ้าลูกแตกไปซื้อใหม่ได้ที่ไหน ลูกต้องการอิสระเสรีไม่ชอบบังคับเด็กมันต้องดุกดิกเด็กนั่งเฉยๆไม่ได้อย่าบังคับลูกจนเกินไป รักลูกให้เหมือนปลูกต้นโพเมื่อใหญ่เมื่อโตจะได้อาศัยเมื่อคราวเจ็บจะได้ฝากไข้เมื่อคราวจะตายก็ได้ฝากผีเวลาดีเอาไว้ใช้สอยบ้างประไลมีรักลูกเหมือนปลูกต้นตาลโตไปจะไม่มีหลักฐาน เลี้ยงลูกให้โตปลูกต้นโพให้ได้ร่มให้โตด้วยวิชาการให้มีหลักฐานมีงานทำมีคู่ครองขอให้เป็นทองแผ่นเดียวกันอย่าให้โตด้วยข้าวสุกหาความสนุกในสังคม ถ้าเป็นเด็กขี้เกียจขี้โกหกขี้ขโมยต้องตีถ้าเป็นผู้ใหญ่ขี้เหล้าเล่นการพนันต้องห่างไกล มาถึงตอนนี้ขอฝากถ้ามีลูกสาวกับลูกชายเนี่ยโยมจะเอาใจใส่ใครมาก โยมจงเอาใจใส่ลูกสาวให้เชี่ยวชาญชำนาญกว่าลูกชายเพราะถ้าไม่มีวิชาความรู้นี้ไม่เชี่ยวชาญเคหศาสตร์ไม่เข้าใจแม่บ้านการเรือนไปได้สามีเขาก็จะแผลงฤทธิ์เอา อย่าสอนลูกขณะกำลังทานข้าวอย่าสอนลูกขณะกำลังอ่านหนังสือทำการบ้านอย่าสอนลูกขณะที่ลูกกำลังจะนอน จงสอนลูกหลังจากลูกสวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้ว คนโบราณสอนไว้ว่า พ่อแม่ตักเตือนต้องนิ่งต้องดุษฎีภาพต้องรับฟังต้องยอมรับด้วยความจำนนและเหตุผลในตน คนโบราณได้สร้างความดีให้กับลูกสร้างความถูกให้กับหลาน ลงทุนสร้างความดีอดทนต่อความลำบากได้ทุกประการ ผิดกับคนสมัยนี้สร้างความชั่วไว้ในใจกินสบายนอนสบาย นอนตื่นสายนายหากินหมิ่นเงินน้อย นั่งคอยวาสนาให้มาเองไม่เหมือนคนโบราณที่เขาต้องวิ่งไปหาวาสนา คือทำมือสองเท้าสองสมองหนึ่งเป็นที่พึ่ง อย่าเถียงพ่อแม่ไม่เถียงครูบาอาจารย์ไม่เถียงผู้หลักผู้ใหญ่ ต้องดุษยภาพนิ่งไว้ด้วยความเคารพถึงท่านจะผิดถูกประการใด ท่านเป็นรัตตัญญู รู้กาลเวลากว่าเรา บอกว่าเราเป็นเด็กเกิดมาภายหลัง เราว่าท่านพูดไม่ถูกสำหรับเรา แต่ถูกสำหรับท่านนะ พ่อแม่เกิดมาก่อนอย่าเถียงมันเป็นบาป ทั้งหมดนั้นคือคำสอนโดยหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทานผู้นั้นชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลายสุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย อำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมานี้จนจบ จงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน และการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญ ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักและเคารพนับถือด้วย ได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ